ใครยังไม่ถึงกดบอกครับ
ก็ใกล้ใกล้เป็นดูกระจกเหรอ
ถึงไหม
โอเค ครบทุกคนแล้วนะครับ
รอเราปิดก่อนมันจะได้ไม่เปลือง
ฮัลโหลเช็คฮัลโหลเช็คเสียงดังไหม
มึงเห็นปืนป่ะมึงเห็นปืนป่ะมึงเห็นปืนป่ะ
เห็น
เดี๋ยวมึงเอา วันเนี้ยสีแรกที่เราจะเอา
4 คูณ 100วิ่งไปเอา
ยังไม่เข้าวอ
รอให้มันเล่น
ไม่เข้าวอเหรอน้อง
อยู่ในวอลพี่
แล้วไงต่อพิมไอพี่ไม่เห็นชื่อเองเหรอ อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
จะเอาไงจะเอาไงฟัง
ไล่จากซ้ายไปขวานะจากซ้ายเอาซ้ายให้หมดนะซ้ายให้หมดซ้ายให้หมดเห็นป่ะซ้ายเศษอะไป ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาเอาซ้ายให้หมดเก็บซ้ายให้หมดเลยนะแล้วค่อยไปขวา
แต่รอให้เขาปิดก่อนนะทีม
เขาปิดยัง
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย
รอ
ก่อนถอย
ไอ้เจมแม่งพูด
ไประวังจรวด
ไอ้เจมแม่งพูดทับบัตรไอ้สัตว์
ใครบอกเราเป็นฮับบัตร
หมดละถูกกระจกหมดละ
ดีเจล่า
ตัวเดียว
ไม่เหลือตัวเดียวปล่อยเขาปิดมันยังไม่จบยังไม่จบเลย โอ้โหจบเลยกล่องด้วยนะ
กล่องตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่หน่อย 2-3 คนเร็ว
ตามมาทางคิมตามมาทางคิมมานี่มานี่เห็นไหม
ไอ้เหี้ยเขาแล้ว
คิมถอยมาคิมถอยมาคิมถอยมาคิมให้เขาเก็บให้เขาปิดก่อนไม่งั้นมันจะ แอบชุบ
ใครตะโกนว่าเราเป็นฮาร์บัตไว้สัตว์
รู้เรียกดิ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเขาบอก
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟกัสตรงนี้ก่อน
อ้าวชนเลยชนเลยเขายิงแล้วอย่ามือดิ
ชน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  เข้าเลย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 
ปืนหลังกล้องปืนหลังกล้อง
เงียบเงียบคอด้วยคอกัน
กูตายเพื่อนกูตาย
ตายตายกูตายพี่
ไปดูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
ดูเพื่อนก่อน
ตายนะตายนะตายนะ
พี่ดินตายพี่ดินตาย
ตายนะตายนะตายนะพี่ตายนะ
ได้ไหมได้ไหม
กูตายนะกูตายนะฮัลโหล
เวสดูเพื่อนด้วยครับเวส
เพื่อนลงเยอะเพื่อนลงเยอะ
ใครโทรหากูไว้
เพื่อนด้วย
ใจเย็นนุ่ม
ไปทำลงแล้วลบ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 
ดูเพื่อนด้วย
อย่านัวกันอย่านัวกันแบ่งกันแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
เพลนี่แทง ชุบอีกชุบอีก
พออย่าเข้าเยอะ
เพิ่มมีดหน่อยครับเพิ่มมีดหน่อย
ชุบเยอะๆชุบเยอะ
เฮ้ยไม้มีดมาปิดตรงนี้หน่อยมาปิดตรงนี้หน่อยเขาชุบ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
มา
เขา
เฮ้ยเขาชุบในซอกเขาชุบในซอกวันช็อต
ไอ้เนี่ยตรงกล้องคนนึงเนี่ย
กูตายเพื่อนกูตาย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
ลงไปเล่นลงไปเล่น
เขาจุกอยู่กล่อง
มาดินมา
เพื่อนตายเยอะ
ปืนเขา
เกิดนะเขาเกิด
ปืนเขาเกิด
ไหม
เขาล้ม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 
เฮ้ยมึงเล่นกันเลย
ถอยดิ
อ๋อ
ทะลุมามา
<laughs>
ล้มเฉยล้มเฉย
เลย
รถไม้ได้แล้วรถไม้ได้แล้ว
ล้มเฉยเด้อ
หนุ่มๆมาเล่น
เล่นกับพี่นี่ไม้เล่นกับพี่มาพี่ขอมีดคนหนึ่ง ไปชุดเลย
ฮัลโหลเซล่ารีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆดิ
มีดได้แล้วมีดได้
ล็อกไว้เลยล็อกให้หน่อย
ถอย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 
พี่เกอร์สามพี่เกอร์สาม
โอ้ยล็อกไม่โดนเว้ย
ออกวงหน่อยครับเดี๋ยวมันแดกเดี๋ยวมันแดก ปล่อยปล่อยปล่อย
เบิร์นเลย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 ไม่ต้องแล้วเบิร์นเลยเออ
คุยกันดิพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บอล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 
เด็กไอ้หนุ่มอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อ๋อ